สวัสดีเพื่อน <laughs> ฝนตกแบบนี้ฉันชอบมีแตนเด้
ดูอากาศไป เอาเป่าให้เพื่อนดูลูก
อ่ะปอ นี่ ไม่ชอบเอาอยู่เดิม แล้วหนูจะเอาอะไร เอาตัวที่มันบีบนุ่มๆมือลูก เอาไหม หนูจองไว้ก่อนนะคะ
ไม่คืออะไรอ่ะ ชอบอยู่เดิม
นะ ไหนคะ นี่มันเหมือนตัวของหนูที่บ้านเลย ตัวสีฟ้าๆ เก็บให้พี่
อยากเอาปืนอ่ะ
ฮะ
อยากเอาปืน
นู่นเอาไปเขย่าให้ตัวไดโนเสาร์ดูนู่น
แต่ว่ามันปลิวไปหาเพื่อน
โอ้ ไปค่ะ เราจะไปดูหนังใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ รอบพิเศษบ่าย 2กี่โมงแล้วคะเนี่ย ฮะ โอ้ยเจอพี่แมงมุมด้วย ทำไมต้นไม้ขยับคิ้วแบบนั้นล่ะคะ